เรื่องราวที่น่ายินดีที่ท่านนายกอนุทินครับเยือนประเทศลาวกระชับความสัมพันธ์ เจ็ดสิบห้า ปีผลักดันแก้ไขปัญหายาเสพติดภัยออนไลน์การค้ามนุษย์ตั้งเป้าการค้าไทยลาวร่วมกันครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ครับกดหัวใจให้หน่อยได้ไหมครับทางไทยและก็ทางลาวมีการร่วมมือกันในหลากหลายด้านที่ว่ามานะครับนอกจากนี้ทางไทยเรายังมีการสนับสนุนงบประมาณองค์ความรู้และจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือเหยื่อร่วมกับลาวครับสำหรับด้านเศรษฐกิจและการค้าไทยลาวครับพร้อมจัดประชุมส่งเสริมการค้าชายแดนเครือข่าย เอส เอ็ม อี ตั้งเป้าการค้ากว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ด้านคมนาคมโลจิสติกการท่องเที่ยวและก็เตรียมเปิดสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าบึงกาฬบริคำไซปลายปี หกแปด นี้ครับเชื่อมไทยลาวเวียดนามลดต้นทุนขนส่งและก็ยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนนอกจากนี้ได้มีการหารือทีมประเทศไทยเพื่อวางรากฐานเศรษฐกิจที่มั่นคงขยายตลาดการลงทุนสมัยใหม่ครับพร้อมสนทนาทางโทรศัพท์กับประธานาธิบดีเกาหลีใต้กระชับความสัมพันธ์กว่า เจ็ดสิบ ปีผลักดันความร่วมมือทางเศรษฐกิจการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยวตั้งเป้ามูลค่าการค้ากว่า สามหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐก่อนที่จะร่วมประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนที่มาเลเซียและก็จะประชุมเอเปกที่เกาหลีใต้ครับความสัมพันธ์ของไทยเราตอนนี้กับนานาประเทศดีมากครับโดยเฉพาะเรื่องของการพัฒนาในทุกๆด้านไปด้วยกันครับกดหัวใจให้หน่อยฮะ